แล้วก่อน ตบแล้วก่อนโห แนะนำให้ถอยมาเกือบสุดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็สุดเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็ ไม่ไหวนะฮะ โอเค ต่อไปก็ประมาณนู้น เอ้ย ยิงไป ไม่ได้คุณผู้ชม คือเราต้อง อยู่ประมาณนี้ เออ แล้วก็ดีดไป เฮ้ย เดี๋ยวทำไมไม่โดนอ่ะ ว้าว้าว้าเราอยู่นี่ เราอยู่นี่ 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 โอ้เกือบแล้วโอ้โหโห ฟันได้แค่ครั้งเดียว ก็ยังดีแล้วกัน แฮ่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  เราอยู่นี่ เราอยู่นี่ โดดไปด้านหลัง ต่อไปก็ ผมไม่ได้โดนเลยนะเนี่ย ว้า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  ฉันอยู่นี่เฟ้ย แน่จริงก็มาสิโห จุ๊บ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 โอ้โหเกือบแล้ว เกือบแล้ว จุกหลบแป๊บ จึ๊บ ฟึบ แบบนี้แล้วก็โดด จึ๊บจึ๊บไปแล้ว เสร็จแล้วก็ เด้งขึ้นไป ดาบเริ่มใกล้พังแล้วนะ อยู่นี่ อยู่นี่ เออ จะตบก็ไม่ตบตั้งนานแล้ว เห็นเราไม่ได้เลยนะ เก่งกว่าเอเลนอีกไม่รู้เหรอ เป็นเอเลนที่ตายนานแล้วนะ ตบอีกแล้ว นี่มันไททันดัดฟัน ไอไททันตัวนี้มัน แข็งแกร่งเกินไป ผมจะฆ่าไททันไอพวกนั้นอีกสัก10ตัวนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ประมาณกี่ครั้งเนี่ย ใกล้ตายยัง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ตายได้ การตายเนี่ยคือแบบตัวละครเรามันไม่มีเลือดลดนะคุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เย้ นายตบมาเราก็จะได้สุขใจ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่สุขใจแล้ว เริ่มที่จะบ่สุขใจ ตบมา ตบค่อยมา โอ้ ตบมาจริงด้วย ตบมา จริงด้วย น้อยแน่ ตบมาอีกรอบสิโห ตบช้าจริงๆเลย วิแก๊สจะหมด อย่างเราก็ได้สักครั้ง อุ้ยไม่ได้นะ จะหมดแล้ว แก๊ส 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 ตรงหญ้านี่มันจะได้ไหมฮะ เอ้ย ได้ ได้ ได้ฮะ ได้นะคุณผู้ชม ผมว่าถ้าเป็นตรงที่มันเป็นหญ้า ก็คือได้ ถ้าใครไม่รู้นะ ไอ้ตรงที่มันเป็นเสาเนี่ย สามารถเข้าไปได้ ผมก็บอกไว้ก่อนสำหรับใครที่ไม่ไปดูคลิปเก่าๆผมอาจจะรีวิวได้ไม่เท่าดีนี้หรือว่าพอๆกัน หมายถึงเรื่องความแย่นะฮะ จืดจืดจืดวันนี้น่าจะได้ เอ้ย อย่าติดนม อย่าติดนม ไม่เอา เฮ้ ติดนมไททัน โอ้โห คุณผู้ชม ช่วงนี้ผมยังไม่ได้ใส่ปกคลิปเลยนะฮะ ไม่เหมือนช่องอื่นที่เขาใส่ปกคลิปไปนานแล้ว ลงปุ๊บใส่ปกคลิปเลยอะ ความจริงก็คือ ปกคลิปนี่คือใส่พร้อมกันเลยอะ นั่นแหละ ไททันตายแล้ว คุณผู้ชมคุยกันเพลินๆ เฮ้ย ไปแล้วดีใจดีใจ โอเค ระเบิด2รอบนะฮะ และพอเราฆ่าได้ เราก็ออกไม่ได้ เอ้ย เราก็เปลี่ยนไม่นั้นไม่ได้นะ ผมฆ่า10ตัวใช่ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ คือผมคิดว่า มันจะนั่นไปอ่ะ ผมโชว์กากคุณผู้ชมป่ะเนี่ย คือผมจะเล่นช้าไง แล้วมันก็นั่นอ่ะ มันก็จะไม่ทันนี่ เวลามันจะแบบยาวเกิน ไททันตัวเล็กนี่ผมจะโคตรชอบปล่อยทิ้งไว้อ่ะ มันยากอ่ะ ผมไม่รู้นะคุณผู้ชมว่าสำหรับคุณผู้ชมนี่ยากหรือเปล่า แต่สำหรับผมนี่คือโคตรยากนะฮะ คือมัน ได้ละ1ตัว มันจะขึ้นในด้านซ้ายนะคุณผู้ชม เราจะเอาตัวใหญ่ก่อน ตบใช่ไหม ตบผิดคนแล้ว นายมาตบผิดคนแล้ว โมชินเลย นี่นานี่ นานี่ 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 เฮ้ย ไอคนนี้มัน อะไรกัน เฮ้ย คุณผู้ชม double kill ไม่เคยมีคนทำมานะฮะ มีอยู่ผมคนเดียว คือถ้าจะทำก็ยากนะ เพราะต้องหาคนที่ไอตัวละครที่มันเรียงกันอะ ไททันที่มันเรียงกันนะฮะ จึ๊บจึ๊บอึดจึ๊บแบบนี้แหละ ฮึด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  ต้องแบบนี้มีความเบี่ยงเบน เบี่ยงเบนให้กับมัน ต้องเบี่ยงเบนมัน ให้ได้ พอแล้วไปฆ่าตัวใหญ่ดีกว่า ไอตัวนี้น่าจะพอได้ มันใหญ่มากไหม เออใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอเคได้ ของหมดอายุแล้ว ให้รีบไปเปลี่ยน หมายถึงดาบนะฮะ แก๊สเริ่มใกล้จะหมดแล้ว แต่บริเวณนี้ใกล้ๆอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ เราไม่ปล่อยให้เราตายเอง เออเต็มแล้วปะ ไอ้ไททันไม่ฉลาดเอ้ย ตายซะ โดน double kill ดิ double kill triple kill ดิ triple kill แล้วก็ quad kill อะ4ตัวผมเรียกว่าอะไรอะ4ตัวมันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าอะไร5ตัวมันเรียกว่าอะไร5ตัวมันเรียกว่าอะไรคุณผู้ชม คอมเมนต์ให้ผมด้วย6ตัวมันเรียกว่าอะไร6ตัวในทีเดียว ต้องได้ มาจนกว่าผมจะตายแล้วกัน ยกเว้นว่าผมคิดว่าคลิปมันน่าจะสมควรนั่นแล้ว อึดตายซะ เจ้าไททัน ไม่มีสติปัญญา เพราะเจ้ามันไม่ฉลาด เฮ้เฮ้เฮ้ นี่แน่ ตัวเล็กหน่อยแล้วกัน ถ้าผมตายก็ปิดคลิปเลยละ เพราะว่าตัวเล็กมันฆ่ายากอะ่ะ มันหันไวไปปะ มันไวไปไหมไม่เอาละฆ่าตัวใหญ่ หน่วยสำรวจทุกคนต้องฆ่าให้เกินล้านตัว ไม่ใช่ละล้านตัวก็เกิน นั่งเล่นกี่ชั่วโมงน่ะ คือผมไม่ได้เป็นคนแบบเล่นเกมนานขนาดนั้นนะคุณผู้ชม ครึ่งชั่วโมงก็เลิกแล้วอะ เอาดิ สำหรับยูทูบเบอร์แบบนัก cast เกมเขาก็เล่นแบบเป็นชั่วโมงกันอะเอาดิ แล้วผมดู เล่นแบบโอ้โหโคตรน้อย แต่มันก็ดีต่อสายตาตัวเองด้วยไงคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมฟันได้แต่ผมไม่ฟันฮะ เนี่ย บอกเลยว่าสายตาเป็นที่หนึ่งนะครับผมไม่ใช่ละ ไม่จริงนะแต่ถ้าผมเล่นได้นานผมก็ เล่นนะฮะ บอกเลยว่าไม่แนะนำให้เล่นแบบนานเป็นชั่วโมงนะฮะ หรือว่าดูคลิปแบบยูทูบเบอร์เป็นชั่วโมงแต่ก็ ดูได้ เดี๋ยวก็ต้องรู้ว่าต้องพักสายตานั่นแหละประเด็น โอ้ไอพวกนี้มันเยอะจริงๆ ไม่ไหวอะ ถ้าอยู่ต่ำแบบนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะมันจะยากกว่า แก๊สหมดแล้วงั้นก็ปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะฮะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย บอกเลยว่าเกมนี้ พิมพ์เลยเกมไททันสมจริง แค่นั้นแหละก็จะขึ้นแล้ว สามารถโหลดได้ใน YouTube เลย จะมีคนที่เขาทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็บอกเลยว่าเกมนี้สนุกมาก แถมยังสามารถกระโดดดึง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 ได้ โอเคนะ See you again tomorrow วันนี้ผม 17 ตัว แล้วก็อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยอ๋อแตกแล้วปะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะฮะ bye bye